ค่ะ หมายเลข33เชิญที่ห้องตรวจ3ค่ะ
ผู้ป่วยท่านนี้เป็นอะไรกับคุณ
คุณย่าฉันค่ะ
มะเร็งตับรักษายากมาก หากว่าเป็นระยะแรกอัตรารอดชีวิต5ปี 50% แต่ก้อนมะเร็งคุณย่าคุณใหญ่มาก มันไม่เข้าเงื่อนไขที่จะรับการผ่าตัดได้ผมขอแนะนำให้ย้ายไปอายุรกรรมเพื่อร่วมรักษาดูว่าลดขนาดรอยโรคแล้วเข้าเงื่อนไขผ่าตัดได้ไหม
ถ้าร่วมรักษาจะอยู่ได้นานแค่ไหนคะ
เรื่องเวลาในการอยู่รอดขึ้นกับสภาพร่างกายของคนไข้ความร่วมมือของคนไข้เองแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆผู้ป่วยเสียชีวิตภายในเวลาไม่กี่เดือนก็มีบ้างครับ
โรงอาหารต้องเปลี่ยนเครื่องดูดควัน ฉันลองดูในเน็ตแล้วค่ะ วันอังคารหน้ามีโปรโมชั่นพอดี ฉันเลยคิดว่า พี่หลิน พี่หลิน
อ๋อวันอังคารหน้าใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมคะ
เสี่ยวเมย
คุณย่าไปกับหนู
เอ้า
อ้าว
อะไรกันเสี่ยวเว่ย
อ๋อ นี่ใจเย็นๆหน่อย
ถ้าย่ามาเป็นหนูย่าจะใจเย็นได้เหรอ
อ๋อ นี่เดี๋ยวสิมันเกิดอะไรขึ้นฮะเสี่ยวเว่ย
เออเออฉันจะไปกับแก
อ้าว
ไป
พี่หลิน